เที่ยวอียิปต์ อี พี สี่ ไปต่อกันที่เมืองอัสวานสัมผัสตำนานจระเข้แม่น้ำไนล์บอกเลยโคตรพีคเป็นวันที่สี่แล้วก็เข้าไปในเมืองไคโร
เป็นวันที่ชิลๆเราก็ไปหาคาเฟ่นั่งกันแล้วเพื่อรอไปกินร้านพาสต้าตอนเย็นร้านนี้โอพาสต้าคาเฟ่เป็นร้านพาสต้าที่อยู่ใน downtown เขาแนะนำว่าถ้าเกิดใครมาไคโรต้องมากินร้านนี้ ร้านนี้เขาทำเส้นเองนะ เป็นพาสต้าเส้นสดแบบหนุบๆเด้งๆโอพาสต้าก็ต้องลอง
มา
velvet green pesto เมนูฮิตของร้าน ราคาดี รสชาติเข้มข้นหอมมันกินแล้วแบบเข้าใจเลยว่าทำไมทุกโต๊ะต้องสั่ง ร้านนี้มันไม่ใช่ร้านท่องเที่ยวจ๋าแต่มันเป็น hidden gem ที่คนท้องถิ่นเขามากินกันจริงๆ หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นตรงสะพานข้ามแม่น้ำไนล์ในเมืองไคโร หมดวันแล้วก็กลับไปพักที่โรงแรมตื่นเช้ามาแล้วก็จะเตรียมตัวบินไปที่อัสวาน อัสวานเนี่ยเป็นเมืองน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่เราไปโรงแรม ซึ่งถ้าใครมาอัสวานอะปกติเราเขาจะไปจองเออโรงแรมแถวๆแม่น้ำไนล์ใช่ปะแต่ว่าเราเลือกที่จะจองบนภูเขาเว้ย เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวเมืองทั้งหมดแบบเนี้ยบรรยากาศคือดีมาก แล้วก็ได้มุมนี้ในวิวโรงแรมของเรา เก็บของเสร็จไกด์ก็มารับเราจากโรงแรมไปล่องเรือข้ามแม่น้ำไนล์กัน ซึ่งบรรยากาศมันดีมากแล้วก็สวยมากอะทุกคน ซึ่งเรือเนี้ยชื่อว่าเรือเฟลูก้านะเป็น signature ของที่นี่เขาใช้มาตั้งแต่โบราณเลย แล้วดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ก็เรารูปที่ได้อะโคตรดีแล้วยิ่งใครมาแบบว่านั่งเฟลูก้าในช่วงเย็นนะ ก็จะได้เจอแบบ golden hour แบบสวยแบบสวยถัดมาสถานที่ที่เราไปก็คือจะเป็น
แล้ว
Nubian Village เนี่ยไกด์ก็พาเรามา แต่มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้เว้ย คือเขาเหมือนพามาเป็นบ้านของชาวบ้านที่นี่ แล้วก็ได้เห็นจระเข้ด้วย แล้วเขาก็พาเรามาดูของที่เขาเก็บหรือว่างมในแม่น้ำไนล์ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าประวัติของแต่ละชิ้น ทุกคนเคยได้ยินตำนานของจระเข้ปะเออ นั่นแหละ เราก็ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องของตำนานของจระเข้ในแม่น้ำไนล์มันมีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแต่ก่อนนะแม่น้ำไนล์ก็มีจริงๆนะจระเข้เนี่ย อันนี้ก็เป็นซากจระเข้สมัยก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว เหมือนหลังจากที่รัฐเขาทำเขื่อนอะมันก็ไม่ได้มีแล้ว อืม ไม่ได้แค่มาเฉยๆนะเขาก็มีชาอะไรมาเสิร์ฟด้วย แล้ววันนี้เราก็เดินดูหมู่บ้าน Nubian Village คือมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้อะน่าจะมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง เราก็นั่งเรือกลับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็น คือจะบอกว่าสวยมาก บรรยากาศดี ถ้าสมมติว่าทุกคนจองโรงแรมตรงเนี้ย มันก็จะได้วิวอะไรประมาณนี้ และนี่ดูรูปที่ได้ หมดวันแล้วก็กลับโรงแรม คลิปหน้าไปกันต่อที่อาบูเซมเบล
บอกเลยว่าเดือด